สวัสดีครับพี่น้อง
ใครเป็นน้องมือสัตว์
วันนี้ผมก็จะมาสอนทำให้ PUBG ลื่นนะครับ โดยใช้แอป
Surprise, motherfucker.
JFX 2 ใช้แอปเดียวเท่านั้นนะครับผม วิธีแรกเลยนะครับ ให้เราไปโหลดแอปมานะครับ ชื่อก็ตามนี้เลยโหลดได้ตาม Play Store นะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าแอปไปเลยครับ พอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่0จุดอันแรกเลยเนี่ย อันแรกนี่ครับผม พอกดปุ๊บก็จะมีโฆษณานะครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ให้เราเริ่มที่อันแรก อันนี้นะครับ กดปุ๊บ ถ้าเกิดเครื่องเราดีๆหน่อยก็ปรับเป็น 1,000 แต่ของผมระดับกลางนะครับ เป็น 900 พอนะครับ แต่ผมก็แนะนำแบบนี้แหละครับ ดีสุดแล้ว อันนี้นะครับ อันที่2ก็ปรับเป็น HD นะครับ อันนี้ภาพของเราก็จะสวยขึ้นมานิดนึง FPS อันนี้สำคัญมากนะครับ กดเป็น 60 FPS ไปเลย เพราะว่ายิ่ง FPS เยอะ มันก็จะทำให้การไหลลื่นของภาพเนี่ยแบีบ
มันก็จะทำให้ยิ่งด
นี่ครับ แค่นี้ครับ ก็จะทำให้ PUBG ของคุณลื่นทันทีนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดปุ่มสีดำเลยครับผม อันข้างล่างครับ ปุ๊บ พอกดปุ๊บ โฆษณาก็จะเด้งเหมือนเดิม แล้วก็กดรันเกมเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง แล้วผมจะไปทดสอบให้ดูนะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ต้องมาตั้งค่าเอาเองนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันไม่เซตให้เรานะครับ เราก็เลยต้องมาทำเอง แบบพอเราเข้าแอปเนี่ย แล้วเรากดรันเกมอะแบบมันจะไม่เซฟอันเก่าให้เราไง เซฟการตั้งค่านะ โอเคครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะทำแบบไหนเลยนะครับ ผมก็จะทำแบบที่ผมถนัด ใช่แล้วครับพี่น้อง อ๋อ ติดตั้งดิ ติดตั้งแล้วนี่หว่า นี่ครับของผมก็จะเปิดศูนย์แรงเปิดนู่นเปิดนี่ไว้นะครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ การตั้งค่าของผม เราจะไปลองในโหมดนี้กันเลยนะครับ พี่น้อง โอเคครับ เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ พี่น้อง ดูครับ โคตรลื่นเลยครับ โอ้โห ลื่นเลยอะ
มีเสียงรบกวนนิดนึง
ดูดิ ลื่น
ผมเปิด
รบกวนอะไรของมึง โอเคครับ เพื่อนผมข้ามไปหนึ่งตัว สไลด์ไปดิ โอ้ย มาลื่นมาละ โอ้โห แม่ง ไอ้เย็ดแมว อย่ามาหลอยหลังกู เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ อะไรเนี่ย โอ้โหอะไรวะ โธ่แม่งหล่อยว่ะเอ้ย ไหนวะเราต้องล้างแค้นนะครับพี่น้องเสือดำจะไม่ตายฟรีนะครับพี่น้อง เจอกูเป็นไงนะเย็ดแมว หมอบแม่งเลย เหี้ยแม็กเหลือหนึ่ง ใจเย็นนะครับพี่น้องนอนดิเหี้ยโอ้โหดประหลาดโตดูดิโหดเกินนะเป็นเพราะความลื่นของโทรศัพท์เลยนะเนี่ย มาดิมาดิโอ้โหเหี้ยแม่งจะวิ่งซึกแซกหาพ่อมึงเหรอวะ ไอ้เวน กูยิงไม่โดนเนี่ยมึงเห็นไหม มึงเจอโอ้โห ปืนดีครับปืนดี เชี่ยนี่จะมายิงกูไอ้สัสเย็ดแมว จะวัดเหรอ หัวประหลาดท่านผู้ชม โอ้โหดีมากเพื่อนลูกน้องผมเองเนี่ย นอนยิงแม่งเลย อันนี้ผมกำลังหัดเล่นอยู่นะครับโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยปะโถ กูบอกกูกำลังหัดเล่นไงทำให้กูหัวร้อนได้โถ ผมหนีมาจาก RoV แล้วนะครับก็จะมาสิงอยู่ใน PUBG
据点争夺时间过半，红队暂时领先。
สาดเข้าหัวโอ้เข้าหัวไม่แตกได้ไงวะโอ้เมื่อกี้ขี้90,000เลยอะ เอาใหม่ครับเอาใหม่โอ้โหอะไรวะแม่งโปรว่ะ
The red team will soon take over a base.
แม่ง ยิงเข้าหัวเลย อะแบบ กากบาทสีแดงอะ เหี้ยอะไร ใครยิงหลังโก
The red team has taken a base successfully.
โอ้ดูดิยิงมั่วยังโดนไอ้เหี้ย
A 点已激活，请前往争夺。
เบิ่ง หนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียวนอนกอดเจ้าของให้ชิน
红队已率先占领 A 点。
อาจสิหลับบ่ค่อยสนิทโอ้โถไอ้เหี้ยเออเป็นไงโอ้มันเป็นสูตรดูดิ มันเป็นสูตรเว้ย ทุกอย่างอยู่ในแผนหมดละ แล้วก็ท้าไปฟาดหน้ามัน โอเคครับโอเคครับ
A weapon crate has been activated.
โอ้แหลกไอ้เหี้ยแหลก โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยแหลกว่ะแม่ง ก็คือมันจะมีกระตุกนิดนึงนะครับ แล้วก็นี่ไม่นิดนึงละไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยแซ่ แต่ตอนไม่อัดคลิปมันไม่แหลกขนาดนี้นะ ว่าดอ ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ มันคมเหรอไอ้เหี้ย ไม่ไหวว่ะ ได้หมดนะ ถึงจะเพิ่งหัดเล่นได้2 วัน โม้ไปงั้นเลยกูเล่นได้อาทิตย์กว่าได้ที เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้ยแหลกเว้ยเข้าหัวไปหนึ่งตัวครับผมเข้าหัวไปหนึ่งตัวโอ้ไม่ตายครับต้องเปลี่ยนปืนยิงมันต้องเปลี่ยนปืนยิงมันยิงเหี้ยยิง เออปะโถ โอ้มึงยิงเหี้ยอะไรนักหนาวะ โอเคประมาณนี้เลยเดี๋ยวคลิปแม่งจะยาว กดไลค์กดติดตามด้วย